ส่วนตัวฮะก็ทำงานกันง่ายขึ้นเราผ่านการคุยกันมาเยอะมากๆแล้วสุดท้ายแล้วคือเรื่องของการทำงานความเข้าใจกันก็คือปรับความเข้าใจกันหลังบ้านตลอด
ผมกับน้องอ่ะคืออยู่ด้วยกันมามันผ่านทุกข์ผ่านโศกผ่านโรคผ่านภัยผ่านมาทุกอย่างประเด็นประดังเข้าไปในชีวิตเขาเรารับรู้เข้ามาในชีวิตเราเรารับรู้ท้ายแล้วเราคุยกันตลอดว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมรู้สึกว่าคนที่หวังดีด้วยกันมากที่สุดก็คือพวกเรากันเอง
ครับ
อ่ะอย่างมันจะมีดราม่าแบบแยกกันคนนั้นคนนี้เราไม่เกี่ยวหรอกหลังบ้านเราไม่ว่าจะข้างหน้าจะเป็นยังไงปัจจุบันจะเป็นยังไงเราเป็นคนที่ support กันอยู่เสมอแน่ใจนะครับว่าจะดู
รัก เออเออ
คือแบบจุ๊บทีนึงแล้วก็
ต่อยทีนึงอ๋อสมัยก่อนเลยนะ
ปึ๊บทีนึงแบบว่า กอดทีนึงแล้วก็แทงเข่าอีกทีนึง ดึงใหม่อย่างนี้ แล้วก็ ฟันต่อทีนึง ครับ
เออมันเข้าใจมันทำงานกันง่ายขึ้นคล่องขึ้นไหมหรือว่ามีอะไรจะต้องปรับแก้ไขกันอีกไหม
ในเรื่องของการทำงานถ้าส่วนตัวฮะก็ทำงานกันง่ายขึ้นเพราะว่าเราผ่านการคุยกันมาเยอะมากๆแล้วส่วนเรื่องของการ character ฮะยังไงก็มาหาอะไรใหม่ๆก็เพราะว่าเป็นตัวละครของเรื่องนั้นๆนะครับก็ต้องทำการบ้านของเราเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วคือเรื่องของการทำงานความเข้าใจกันก็คือปรับความเข้าใจกันหลังบ้านตลอด
เราจับทางเขาได้ไหมเต้า
จับทางแสดงเหรอครับอูจับไม่ได้เลย
อ่า
เขา จับใจแล้วกันครับ
เอ้ย
มันเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ พี่บีเลยบอกว่า พี่บีไม่เก็บเขาผมอนุโมทนาบุญกับพี่เขา
สาธุ
ครับก็คืออะไรวะ
เขาบอกว่าเรื่องมาเรื่องที่ 3แล้วเป็นยังไง
อ๋อเรื่องที่3 แล้วคือ <coughs> ผมกับน้องอ่ะคืออยู่ด้วยกันมามันผ่านทุกข์ผ่านโศกผ่านโรคผ่านภัย ผ่านมาทุกอย่างคือ
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าประเด็นประดังเข้าไปในชีวิตเขาเรารับรู้เข้ามาในชีวิตเราเรารับรู้คือสุดท้ายแล้วเราคุยกันตลอดว่า
อืม
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมรู้สึกว่าคนที่หวังดีด้วยกันมากที่สุดก็คือพวกเรากันเอง
ครับ
มันคุยกันจนแบบไม่ได้ไปนั่งมองแล้วว่าแบบอย่างมันจะมีดราม่าแบบแยกกันคนนั้นคนนี้เราไม่เกี่ยวหรอกยังไงสุดท้ายแล้ว หลังบ้านเราไม่ว่าจะข้างหน้าจะเป็นยังไงปัจจุบันจะเป็นยังไงเราเป็นคนที่ support กันอยู่เสมอ ประมาณนั้น
แล้วทำไมต้องมองหน้าผม
ผมก็มองเฉยๆเปล่าครับ
คุณใส่อารมณ์ใส่ผมเหรอ บางอย่างที่ผมทำมันมีเหตุผลคุณก็ต้องรู้หน่อย
ใช่
หรือจะโชว์เส้นรัก
ทุกอย่างเออ
อะไรครับ
โชว์เส้นรัก
จะโชว์เส้นรัก
รัก
แน่ใจนะครับว่าจะดู
เออเออ
พี่ทำได้พี่ป๊อป
พร้อมไหม พร้อม
คือรักเรื่องนี้ค่อนข้างดุเดือดนิดนึง
ดูเดือดครับดูเดือด
โอ้โหดูเดือดยังไงเอาแล้วดูเดือดยังไง
ต่อยกันเรารู้กัน
โอ้ย
เดี๋ยวแต่ต่อยมันจะเป็นการต่อยกันนะครับตรงนี้
มันเป็นการต่อยกันแล้วก็รักกันอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
แสดงว่าแตกต่างจากเรื่องที่แล้วแล้วเพราะ
ก็คือแบบจุ๊บทีนึงแล้วก็
ต่อยทีนึงอ๋อ
ปึ๊บทีนึง
นี่มันตบจูบสมัยก่อนเลยนะ
หรือแบบว่า กอดทีนึงแล้วก็แทงเข่าอีกทีนึง หรือดึงใหม่อย่างนี้ แล้วก็ฟันต่อทีนึง
แป๊บนึงอันนี้คือความในใจหรือว่ายังไง
โทษนะครับ
ออฟโรดอ่ะ
โทษนะครับ
อ่ะดมยาดมอีกดมเร็ว ว่าละ มันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าอันนี้มันเรื่องที่แล้วมันละมุนมันต้องแบบว่าเรื่องนี้มันจะต้องไง
อยากเป็นพรีเซนเตอร์ยาดมเลยครับ
ตบจูบเหรอหรือว่าไง
เออจริง
อะไร
ตบจูบหรือว่ามัน
พี่เห็น teaser ยัง
หมายถึงดมยาดมเหรอฮะ
ใช่ไง
มีมันเป็นประมาณนี้เลยมันจะไม่ได้ความแบบอุ้ยรักมันจะมีเพราะว่าตัวละครเขาก็มีดีลของเขาที่จะต้องแบบ จัดการเรื่องของเขาตัวเราเองอ่ะ มันก็มีดีลเหมือนกันต้องไปดูซึ่งสองคนนี้มันคานกันด้วยความรัก
ใช่
และเขาจะผ่าพันไปยังไงต้องดูใน
The Wicked Game
The Wicked Game
อ่ะพี่หนุ่มเขาถามเมื่อกี้สรุปรักกันแบบไหน
จริงๆมันอาจจะเป็นรสนิยมของเขาก็ได้
ยังไง ยังไง ขยายความว่ารสนิยมของเขา
เขาอาจจะชอบดุดุ แบบ hardcore
พี่เห็นหวานตลอด
อ่ะรอดู
อันนี้หมายถึงว่าในเรื่องหรือนอกเรื่อง
ในเรื่องครับ
เอออ่ะรอดูรอ
ข้างนอกคืออะไรผมไม่รู้เรื่องเลย
เออ
ผมไม่เข้าใจเลย
อ่ะรอดูรอดู
อ่ะเป็นไงบ้างฉากโรแมนติกในเรื่องนี้มันจะขนาดไหน
ถึงพริกถึงขิง
เพราะว่าที่ผ่านมาเราทำไว้ดีนะ
มัน โรแมนติกน้อยนะ มันออกจะดราม่านะ
เรื่องนี้ ไปในทางของ ให้รอดู ไม่เดี๋ยวพอยิ่งพูดเยอะเดี๋ยว
มันจะพูดไงคือความโรแมนติกของ
ไม่ได้มันทับเส้นเรื่อง
มันจะมีดิวมัน
มันดีดีบางอย่างมีเหตุผล
มีอะไรบางอย่างตลอดมันต้องรอดูครับเพราะสองคนมันเข้ามาด้วยวิธีการที่มันเข้ามาอยู่ด้วยกันก็จริงแต่แต่ละคนมีจุดหมายที่ต่างกันแต่ต้องไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเลยต้องรอดูว่าแล้วสุดท้ายแล้วมันจะพาความรักของทันกับพีมไปได้ยังไงมันจะรักกันได้ยังไงวะหรือรักกันแล้วมันจะ
ใช่ อืม
complete ได้ยังไงเนี่ยมันเลยเป็นความสนุกของเรื่องนี้ถ้าพูดไปเนี่ยไม่สนุกแล้ว
ใช่ ใช่ถูกต้องต้องรอดูดีกว่าเป็น
ใช
step ใช่แต่แค่บอกว่า
่ อย่าเฉลยเกิน
ใช่มันเฉลยเกินพี่บางอย่างมันต้องรอให้มัน
เฉลยเลยดีกว่าก็จริงๆนะครับมันจะเป็น
เดี๋ยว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 สุดท้ายอะครับพีมตาย
อ้าว
เป็นไงล่ะเฉลยเลยไหมล่ะ
จริงๆเรา